แดดส่องหน้า
ที่เห็นว่าทอประกายดังดวงดาว ที่แท้มันคือความลวงจากดวงไฟ แผ่นฟ้าในเมืองแห่งฝันยิ่งย้ำให้ฉันยิ่งเหงาจับใจ โอ้โอ อยากพบดวงดาวจริงๆที่เต็มฟ้าเหนื่อยล้ากับความเป็นจริงที่โหดร้ายไขว่คว้าจนเกินกว่าฝันแต่ฉันก็ยังไม่ได้อะไร โอ้โอ
เก็บภาพบรรยากาศ ก่อนจะเข้าเมือง วันจันทร์ก็ทำงาน แต่เด็กนักเรียนไม่มาหรอกเพราะว่าโรคระบาดหนัก นักเรียนมาบางคน ที่เขาติดสอบติดอะไรประมาณนี้ ส่วนเด็กหก หกขวบ แล้วแต่ผู้ปกครองเขาจะส่งมาหรือไม่มา แต่พนักงานก็ต้องไป ครูก็ต้องไปบางคน
ผู้คนมากมาย ยิ่งเหงาในใจเท่าไรยิ่งคิดถึงเธอ
ก่อนกลับเข้าเมือง ฝรั่งทำกับข้าว อันนี้โซส ไส้กรอกบ้านเราอะเนาะ ซื้อมาจากอีเกียนั่นแหละค่ะ ลองว่ามันอร่อยไหม ประเทศไทยเราเรียก อีเกีย แล้วแต่ประเทศ ประเทศเจ้าของ เขาเรียกอีเคยาโฟนสวีเดน คนที่ก่อสร้าง อีเคยาน่ะแกเสียแล้ว แกเกิดมาจากคนธรรมดา ธรรมดานะ ไม่ได้ร่ำรวย เป็นช่างไม้เล็กๆ จนมาสู่กิจการพันล้านหมื่นล้าน อันนี้ครัวที่บ้านพักร้อน อ่าถามหา ถามหาได้ พริกอีกแล้ว เออฝรั่งติดพริก ฝรั่งถามหาไอ้ พริกผงใส่อันเนี้ยฮะ มีที่ไหนอะใส่พริกผงด้วย ติดพริกน้ำปลา ไม่ใช่น้ำปลานะพริกอะซีอิ๊วขาวอะ ถ้ากินข้าวก็ต้องมีก็ต้องมีปู่กับย่ายังติดเลย แต่ก่อนปู่กับย่าไม่กินเผ็ดนะพอเราเอาน้ำพริกเอาพริกผงใส่อ่ะ ใส่ซอสซีอิ๊วขาวอ่ะโอ้ยกินกันกับข้าว เอาไปไหนแล้วเจ้าของเขา ช่วยเขาทำ นะวัชกูด
Fågeln, nu precis. Ser du?
น่ะ
Ser du inte vågorna?
มันลอยน้ำลอยแล้วมันก็มุดลงในน้ำอีกดำลงในน้ำอีก เสร็จแล้วค่ะ มักกะโรนี อันนี้เป็นซอส ซอสค่ะซอส อันนี้มักกะโรนี อันนี้ ลูกชิ้นเนาะ อร่อยนะ ซอสแกอร่อยอร่อย แต่เรากินเนื้อไม่ค่อย นานๆจะกินเนื้อสักหน่อย ก็เอาแค่ห้าลูกพอ